วันนี้เราจะดูนะครับว่ากรมสรรพากรตรวจสอบภาษีเราอย่างไรนะครับ วันนี้อยากจะแนะนำระบบตรวจสอบของกรมสรรพากรนะครับ เรียกว่า Risk Based Audit นะครับ เรียกย่อๆ rba นะครับ rba Risk Based Audit นะครับ ระบบตรวจสอบของกรมสรรพากรระบบนี้นะครับ เป็นระบบที่เรียกว่าเป็นการใช้ข้อมูลแบบ Big Data นะครับ เป็นการใช้ข้อมูลแบบ Big Data เป็นระบบที่ช่วยคัดกรองบริษัทครับ ให้บริษัทเนี่ยนะ ให้กรมสรรพากรเนี่ยรู้ว่าบริษัทไหนยื่นภาษีถูกต้อง และบริษัทไหนมีแนวโน้มที่จะมีการหลีกเลี่ยงภาษีนะครับ อันนี้ก็เป็นระบบที่กรมสรรพากรนะครับ ได้คัดสรรขึ้นมานะครับ เอามาใช้งานนะครับ ในระบบนี้ครับ กรมสรรพากรเนี่ยจะมีการดึงข้อมูล นะของกรมสรรพากรเอง ข้อมูลของกรมสรรพากรมีอะไรบ้าง ก็แบบภงดต่างๆครับที่เรายื่นเข้าไป นะบริษัทต่างๆมีการยื่นภงดมีแบบ ภาษีเงินได้นะครับ มีภาษีมูลค่าเพิ่มนะต่างๆเหล่านี้ครับแบบต่างๆที่ถูกยื่นเข้าไป ก็จะถูกนำไปประมวลผลรวมใน Big Data นะครับ นอกจากนี้ครับกรมสรรพากรยังใช้ ข้อมูลจากหน่วยงานภายนอก นะข้อมูลจากหน่วยงานภายนอกก็คือหน่วยงานที่มี ความสัมพันธ์ที่กรมสรรพากรสามารถลิงก์เอาข้อมูลมาได้นะครับ ปัจจุบันก็ใช้อยู่หลาย ๆ หน่วยงานทั้งหน่วยงานของราชการเอง และแนวโน้มในอนาคตก็จะมีการเพิ่มขึ้นเรื่อย ๆ ครับ นะอาจจะเป็นข้อมูลจากธนาคารแห่งประเทศไทย ข้อมูลจาก กระทรวงอุตสาหกรรม ข้อมูลโรงงานอุตสาหกรรม กระทรวงพาณิชย์ จากกรมพัฒนาธุรกิจการค้า จากกรมศุลกากร จาก โอ้เยอะแยะไปหมดนะครับ กรมสรรพสามิตที่ไหนก็ตามที่สามารถลิงก์ข้อมูลกันได้ ก็สามารถนำใส่เข้าไปใน Big Data ระบบประมวลผลก็จะประมวลผลครับ นะระบบประมวลผลก็จะทำการประมวลผล ก็จะรู้ว่า บริษัทไหนมีแนวโน้มที่จะมีการหลีกเลี่ยงภาษี บริษัทไหนมีการยื่นภาษีอย่างถูกต้องนะครับ ระบบก็จะมีการพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับ ในปี 62 ปีที่แล้ว ปีนี้ 63 ปีหน้า 64 ระบบก็จะมีการพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับ นอกจากนี้ครับยังมีข้อมูลต่างๆที่บริษัทนำส่งนะเช่นรายงานทางการเงิน นะครับงบการเงินต่างๆกรมสรรพากรก็สามารถจะดึงข้อมูลเหล่านี้มาได้ครับเอามาทำการเปรียบเทียบนะเอามาทำการวิเคราะห์ย้อนหลังอาจจะทำย้อนหลัง3ปี5ปีแล้วแต่ นะครับ นะอันนี้เรียกว่า เป็นการเชื่อมโยงข้อมูลกัน นะครับเป็นระบบหนึ่งที่ กรมสรรพากรใช้อยู่ในปัจจุบันและอนาคตจะมีการขยายไปมากขึ้นเรื่อยๆครับ อาจจะมีการเชื่อมต่อข้อมูลกับกรมที่ดิน จะทำให้รู้ว่าเฮ้ย คนที่ซื้อที่ดินเนี่ยทำไมคนนี้ซื้อที่ดินเยอะจัง แล้ว ทำไมไม่เสียภาษีเลย นะครับ กรมขนส่งนะอาจจะเป็นการลิงก์ข้อมูลเพื่อดูอ้าวคนไหนซื้อรถเยอะนะสถาบันการเงินต่างๆธนาคารนะครับพวกนี้ไปดูอะไรข้อมูลดอกเบี้ยเงินฝาก นะครับการไฟฟ้าการประปาดูซิโรงงานบริษัทเฮ้ยบริษัทนี้ใช้ไฟฟ้าเยอะมากเลยแต่ทำไมบอกมีรายได้นิดเดียว บริษัทนี้ใช้น้ำประปาสูงมากเลยแต่ทำไมมีรายได้นิดเดียวก็จะสามารถวิเคราะห์ได้ด้วยระบบ Big Data ตัวนี้ นะครับ อนาคตอาจจะมีการเชื่อมโยงไปยังองค์กรเขาเรียกอะไร ส่วนท้องถิ่นต่างๆนะครับอาจจะเป็น อบต.อบจ.นะกรุงเทพมหานครนะครับเพื่อจะเข้าไปดูภาษีโรงเรือนเพื่อจะเข้าไปดูภาษีที่ดินเพื่อจะเข้าไปดูสิ่งต่างๆเหล่านี้ครับนะ อันนี้ก็คือระบบ risk based audit นะครับเป็นระบบที่สรรพากรเอามาใช้ในการตรวจสอบ นะครับ แหล่งข้อมูลของ Big Data อย่างที่ผมบอกนะครับ ยังมีข้อมูลภายในกรมสรรพากรเองด้วยเช่นเรามีการส่งภาษีหักหน้าที่จ่ายนะครับเรามี การแจ้งนะ มีการชี้เบาะแสมาจากประชาชน นะครับประชาชนมีการแจ้งเข้ามานะเดี๋ยวนี้บริษัทคู่แข่งบางทีก็แจ้งกันเองนะเฮ้ยครับแต่จริงๆแล้วถามว่าดีไหมก็ดีอ่ะเราเป็นบริษัทที่เสียภาษีอีกบริษัทหนึ่งไม่เสียภาษี หรือเสียภาษีไม่ถูกต้องเราเป็นคู่แข่งอยู่เราก็ควรจะแจ้งครับไม่งั้นการแข่งขันก็ไม่เป็นธรรมนะ เราก็สามารถแจ้งเบาะแสได้ ข้อมูลจากภายนอกนะอาจจะเป็นข้อมูลจากอย่างผมบอกไปเมื่อสักครู่นะครับกรมพัฒนาธุรกิจการค้ากรมศุลกากรกรมการขนส่ง ไฟฟ้าประปา ข้อมูลพวกนี้ครับจะทำให้เรารู้ว่า ธุรกิจนี้จริงๆแล้วการประกอบการนั้นเป็นอย่างไร จริงๆแล้วผลการดำเนินงานนั้นเป็นอย่างไร นะครับ นะ เราก็จะรู้ว่าเฮ้ยเขาเสียภาษีถูกต้องไหมนะครับกรมสรรพากรสามารถเช็คได้ แล้วถ้ากรมสรรพากรสงสัย มาตรการคืออะไร นะครับหลักๆเลยมีอยู่4อย่าง แล้วแต่นะกรมสรรพากรจะเลือกใช้ข้อไหนก็ได้แล้วแต่ไม่ได้แปลว่าต้องทำ1ก่อนแล้วมาทำ2แล้วมาทำ3แล้วมาทำ4ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ นะ มาตรการของกรมสรรพากรคือ แล้วแต่เลยเลือกข้อใดข้อหนึ่ง ถ้าไม่สงสัยมาก อาจจะบอกว่า ไปแค่พบ เพื่อให้คำแนะนำด้านภาษีกับผู้ประกอบการ มีการตรวจสอบการยื่นภาษี อาจจะมีการยื่นภาษีไม่ถูกต้องก็เข้าไปตรวจสอบแก้ไขยื่นซะให้ถูกต้อง นะครับ คือถ้ายื่นภาษีเนี่ย แต่ไม่ถูกต้อง หรือการยื่นภาษีเนี่ยไม่สมบูรณ์ เจ้าหน้าที่สามารถตรวจสอบย้อนหลังได้ไม่เกิน2ปี แต่ถ้าตรวจสอบว่าเฮ้ยมีการหลีกเลี่ยงภาษีจริง มีการหลีกเลี่ยงภาษีจริงๆ ขยายระยะเวลาการตรวจสอบไปเป็น5ปี แต่ถ้าธุรกิจนี้จงใจ ไม่ยื่นแบบภาษีนะครับ เจ้าหน้าที่สามารถตรวจย้อนหลังได้10ปี นะ อันนี้ก็เป็นมาตรการของกรมสรรพากรข้อที่2รุนแรงขึ้นอีกหน่อย สงสัยรุนแรงขึ้นอีกหน่อยเข้าตรวจนับสินค้าครับตรวจคลังเลยตรวจการบันทึกลงบัญชี คลังสินค้ากับรายได้เนี่ยมันสอดคล้องกันไหม คุณบอกรายได้คุณนิดเดียวแต่คลังสินค้าคุณโอ้โหใหญ่โตมหึมา เป็นที่น่าสงสัย นะครับเป็นที่น่าสงสัย ก็จะมีการตรวจสอบของกรมสรรพากร อันที่4นี้รุนแรง คือสรรพากรมาติดต่อเราแล้วขอความร่วมมือจากเราแล้ว แต่ เราไม่ร่วม บอกให้เราทำอะไรเราก็เพิกเฉย บอกให้เราทำอะไรเราก็ไม่ทำ นะครับ เราอาจจะถูกออกหมายเรียก เพื่อตรวจสอบภาษีอากร อันนี้ก็จะรุนแรงขึ้น นะครับ ธุรกิจ ที่มีความเสี่ยงตามเงื่อนไข risk based audit นะครับ กรมสรรพากรบอกว่าไอ้ Big Data เนี่ยมีทั้งหมด151 เกณฑ์ ถามว่าแล้วเกณฑ์มันมีกี่เกณฑ์ จริงๆแล้วในระบบอาจจะขยายขึ้นได้เรื่อยๆนะครับ อันนี้ผมยกตัวอย่างนะคร่าวๆทำไมกรมสรรพากรรู้ล่ะว่าธุรกิจนี้กำลังหลีกเลี่ยงภาษี รายได้ไม่สัมพันธ์กับจำนวนคนงาน พนักงาน 200 คนรายได้ปีละ 2 ล้านเป็นไปไม่ได้ครับ หักค่าใช้จ่ายไม่ถูกต้องการหักค่าใช้จ่าย มีรายการหักค่าใช้จ่ายที่ไม่ถูกต้องนะครับ คือไม่เป็นไปตามระบบระเบียบ นะครับ ธุรกิจนี้ดำเนินงานโดยใช้เงินสดเป็นหลักอันนี้ สรรพากรสงสัยแน่นอน ธุรกิจควรจะต้องมีบัญชี และตัวเลขในบัญชีควรจะสอดคล้องกับรายได้ถ้าคุณดำเนินงานโดยใช้เงินสดเป็นหลักคุณเข้าข่ายน่าสงสัย มีการให้กรรมการกู้ยืมเงินโดยไม่มีดอกเบี้ย หรือกู้เงินยืมมาจากกรรมการผิดปกติก็เป็นไม่ได้ รายได้ไม่สัมพันธ์กับต้นทุนไม่สัมพันธ์กับค่าใช้จ่ายเกณฑ์พวกนี้ครับตัวอย่างนะ151เกณฑ์ เกณฑ์พวกนี้คือเกณฑ์ที่สรรพากรตรวจจับทุกบริษัท ฉะนั้นเราต้องศึกษาทีละเกณฑ์ทีละเกณฑ์ทีละเกณฑ์ว่าเราถูกต้องไหม เราเป็นไปตามเกณฑ์เขาหรือเปล่า นะครับเราจะต้องแก้ไขอะไรบ้างเพื่อ นะเราก็ไม่อยากจะถูกตรวจสอบเนาะ เราไม่อยากให้กรมสรรพากรต้องมาตรวจสอบเรา เราพยายามยื่นทุกอย่างให้ถูกต้องตั้งแต่แรกอย่างมากขอให้แค่ มาพบเพื่อให้คำแนะนำพอแล้วอย่ามาเรื่องอื่นเลย อย่ามาตรวจสอบเลยอย่ามาตรวจนับสินค้าเลย นะครับ เราทำทุกอย่างให้ถูกต้องตั้งแต่แรก ปัญหายุ่งยากภายหลังจะไม่เกิดขึ้น นะครับการบริหารภาษี ไม่ใช่การหลีกเลี่ยงภาษี การบริหารภาษีคือการเสียภาษีให้ถูกต้องแต่รู้วิธีการจัดการของมันครับ ฝากกด subscribe ไว้กดกระดิ่งไว้แล้ว เราจะมาพูดคุยกันเรื่อยๆครับเพื่อ ประโยชน์ทางธุรกิจของท่านเอง อาจจะเป็นบุคคลธรรมดาประกอบธุรกิจอาจจะจดทะเบียนเป็นนิติบุคคล ก็แล้วแต่ กด subscribe กดกระดิ่งไว้ แล้ว มาพบกันใหม่ครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ